นี่ครับ เห็ดเผาะที่เราเก็บมาวันนี้ครับทุกคน งามมากครับ อันนี้ก็มี
อยากคนหลายคน
สวัสดีครับ พบกับช่องมานิตย์บ้านนาครับทุกคนนะครับ พบกันในปี 2024 ครับ เดี๋ยวอันนี้เดือนตุลาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวพาไปหาเห็ดครับ หาเห็ดเผาะเนาะ เห็ดเผาะมันก็ยังออกอยู่ครับ เดี๋ยวเราพากันไปหานะครับ ไปกันเลยครับ ไปกันเลยครับ อันนี้เป็นบรรยากาศป่าเห็ดครับ นี่ อันนี้คือเห็ดเผาะที่เราได้มาแล้วครับ งามปะครับ มันอ่อนอยู่นะครับ เห็ดเผาะออกนะครับ ช่วงนี้ข้าวกำลังเริ่มจะแก่ครับ เห็ดเผาะก็ยังออก นี่ แต่มาจากปนหนึ่งนี่แหละครับนี่ นี่ เดี๋ยวหากันต่อ มันเป็นแตกแบบเนี้ย อันนี้ก็ใช่ครับนี่ ผมแกะขึ้นมาหน่อยๆ นี่ มันอ่อนอยู่นะครับทุกคน มันอ่อนๆอยู่ แกะข้างในก็เป็นขาวๆอยู่ นี่ครับ แต่ละสองสามดอกน้อยๆ ถมไว้ อันนี้เดือนตุลาแล้วนะครับ นี่ครับทุกคน ปีนี้มันค่อนข้างจะแล้งนะ มันก็เลยออก ได้มาแล้ว เดี๋ยวหากันต่อครับ มันก็จะออกตามแบบนี้ อันนี้ใช่หรือเปล่า ไม่น่าใช่ หาไปเรื่อยๆครับ ทีละดอกสองดอกมันจะออก มันมีเรื่อยๆ แต่ว่ามันมีบ่หลายครับ มีบ่หลายเท่าช่วง นี่ครับ อันนี้หาจริงๆนะครับทุกคน หายาวๆเลยครับ หานำกันครับ ลุ้นว่าจะมีบ่นะครับ เมื่อก่อนแถวนี้มันออกไปหมดเลย เบิ่งครับ ก้มเบิ่งครับ มันจะมีบ่ อ่อนๆอยู่นะครับ ได้ไปแกงอยู่นะครับทุกคน แต่ว่าแถวนี้มันไม่ออกแล้วมั้ง เมื่อก่อนมันออกเยอะมาก มันจะออกในดินทรายป่าหญ้าแบบนี้ครับทุกคน บ้านพี่น้องลองไปหาเบิ่งนะครับ มันออกอยู่นะครับช่วงนี้ ไม่มี ครับ ดอกนี่ไหม ดอกใหญ่แท้ นี่ครับ ดอกใหญ่มาก อันนี้เป็นดอกเก่าตั้งแต่ปีที่แล้วครับทุกคน มันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นแห้งๆ เราก็เดินหาดูครับ ถ้ามันออกมันจะเป็นแตก ถ้ามันบ่มีมันก็ไม่มีครับ ก็เสี่ยงๆ ครับ เดินเสี่ยง เสี่ยงดวงเล่นๆ ไปครับทุกคน ถ้ามีมันก็เห็นครับ ถ้าไม่เห็นมันก็ไม่มี <laughs> ง่ายๆ เลยครับ ได้มาอีกสามดอกครับ เดี๋ยวไปหากันต่อครับ หาทีละเล็กละน้อยเดี๋ยวก็ได้เยอะเองครับ วันนี้ห้อยเขาขุดขี้โปมครับ ดอกหนึ่ง แสดงว่ามันก็จะมีเรื่อยๆ อยู่นะครับทุกคน หาเบิ่งเอานี่ครับ นี่ครับทุกคน น่าจะใช่ครับ แตกอย่างงาม ใช่เลย สองดอกงามๆ จะมีหน่อยเถอะ จะมีดอกเก่ามันเยอะเลยครับนี่ อันนี้ ได้สองสามดอก ที่สองสามดอก นี่ครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ นี่ครับทุกคน เราก็เดินมาพ้อตรงนี้ครับ อันนี้มันเป็นแตกดินเหนียวๆ นี่ครับ นี่ครับ แตก ได้มา นี่ครับ มีเห็ดแดงน้อยด้วยครับนี่ แต่มันเริ่มแห้งละ วันนั้นเรามาเจอดอกหนึ่งครับ เลยกลับมาดูว่ามันมีอีกหรือเปล่า ก็มีนะครับ ออกทีละสองสามดอก สี่ห้าดอกอยู่เนี่ยครับ ที่อื่นก็ยังไม่ออก นี่ ไหนล่ะ ดินแตกๆ ใช่เฉยนะครับ เป็นดินแห้งๆ อันนี้เป็นดอกตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้ ไม่รู้กินได้หรือเปล่านะครับ นี่ น่าจะแก่แล้ว แก่แล้ว ไว้เก็บปีหน้านะครับ ดอกเขา ก็จะหาไปเรื่อยๆ แบบนี้ครับทุกคน ได้ทีละดอกสองดอก ตรงนั้นได้สี่ห้าดอกใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราก็ได้สองดอก นี่ดอกหนึ่ง อู้ นี่เต็มเลยครับ แตกยาวไปเลย แต่ไม่รู้กินได้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าดอกใหม่หรือดอกเก่า ดอกเก่า มีแต่ดอกเก่าทั้งนั้น แต่มันแตกครับ นี่ ไม่รู้จะมีดอกใหม่หรือเปล่า มีดอกเก่าครับ เราไม่รู้ว่ามันออกตอนนั้นนะครับ เราไม่ได้มาเก็บเอา หาก่อน หาก่อน ไม่รู้แตกอะไรเป็นแตกอะไรแล้ว จิ้มไปเรื่อย สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนมาเก็บเห็ดเผาะครับพี่น้อง นี่ครับทุกคน อันนี้คือเห็ดเผาะครับ ไม่น่าเชื่อว่าในป่าหญ้าเราเกิดอีกแล้วนะครับ อันนี้มันจะเป็นขาวๆขึ้นมาแบบนี้ ไปเก็บเลยครับ เก็บไปเรื่อยๆเนาะ ว่าจะได้เยอะไหมครับ หนึ่งดอก สองดอก นี่ครับทุกคน กำลังอ่อนๆเลยครับ ได้กินเห็ดเผาะอีกแล้วนี่ครับทุกคน ถ้ามันเยอะเราก็แบ่งเพื่อนนะครับทุกคน ไม่ได้ขายครับช่วงนี้ แต่มันไม่ค่อยเยอะครับ มันกำลังออกอีกรอบหนึ่ง นี่แบบนี้ อ่อนๆเลยครับ เดี๋ยวใส่ถุงก่อน นี่ครับอีกดอกหนึ่ง โดนฝนครับทุกคน โดนฝนแล้วมันขึ้น นี่ครับ เดี๋ยวเราเก็บ ขาวๆ เก็บเห็ดกันต่อครับ นี่ครับทุกคน เก็บเห็ดกันต่อครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อน อึ๊บ ขาวๆ เห็นหรือเปล่า อึ๊บ อยู่ในป่าหญ้าครับทุกคน หมดหรือยัง นี่ครับได้มา หน่อยนึง คือป่าหญ้าที่เดิมของเรานะครับ นี่ ถั่วฝักยาว ใกล้ๆแปลงถั่ว วันนั้นเราก็มาเก็บมาตรงนี้แหละครับคุณ นี่ดอกหนึ่ง แก่หรือยัง นี่น่าจะแก่แล้ว แก่แล้วครับ แก่หมดแล้ว ครับทุกคน มาเจออีกที่หนึ่งกำลังดอกเล็กๆครับ มันกำลังแตกขึ้น เดี๋ยวเราก็เอานะครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันโดนอากาศนะมันก็แก่ครับ เพราะว่ามัน ขึ้นโพนแล้ว ขึ้นสู่อากาศแล้ว อุ้ยอันนี้กำลังเล็กๆเอง ตอนนี้น้อย สรุปแล้วได้เท่านี้ครับทุกคน เดี๋ยวไปเบิ้งกันครับเดี๋ยวสิล่างให้เบิ้งนะครับ ใส่นี่ใส่สวิงครับทุกคน
บ้านตั้งก็ถือว่าร่ำรวย ให้ฉันสืบข้อมูลนั้น
ใส่สวิง แล้วก็ล้าง
ตรวจสอบตั้งแต่เกิดทันที เออจีเซาคุณเดาว่าฉันอยู่ที่ไหน ที่หน้า
นะครับ แช่ไว้สักแป๊บหนึ่งครับ นี่เห็ด ก็ถูถูถูกับขอบสวิงเนี่ย มันจะสะอาด กำลังอ่อนๆเลยเนาะ ให้ออก มองเดียว มองอื่นไม่มี ครับวิธีล้าง เห็ดเผาะนะครับ นี่ครับมันอ่อนๆอยู่ กำลังขาวๆเลยครับ ขาวขาวเถอะ ขาวๆเลย นี่เป็นเห็ดเผาะฝ้าย โดนน้ำก็จะเป็นสีขาว ถ้าเห็ดเผาะหนังโดนน้ำเป็นสีดำ นี่ครับ ล้างเสร็จก็จะมาใส่ตรงนี้แล้วก็ไปล้างอีก นี่ถูแบบเยอะๆก็ได้ ตรงนี้น่าจะเทานะ
บ่เทา
แกะเบิ่ง
บ่ มันเป็นสีเหลือง
มันน่าจะเทาเนาะ
ดินเหนียวบ่เฒ่า
บ่เทามันบ่ เออบ่เทาวะเป็นสีเหลืองเฉยๆนี่ครับมันเป็นเหลืองๆแกงเนาะ ก็จะล้างไปเรื่อยๆเนาะ
ดินมันเหลือง
มันออกในดินทรายไหม
ดินทรายมันขาว
มันออกได้หม่องหญ้าแบบตาลายๆเนี่ยบ่เห็นแตกปานใดดอก
มันมีดอกขาวจักดอกดอกไง
เก็บออกแล้วดิ นะครับก็จะล้างไปเรื่อยๆมันดีกว่าวิธีนั้นอยู่เนาะดีกว่าที่ล้างขูดทีละดอกอยู่เนาะ สมัยก่อนนี่เอาช้อนขูดทีละดอกทีละดอกทีละดอกกว่าจะได้แบบนี้โดน นะครับก็จะล้างไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับทุกคน ได้ เดี๋ยวมาป่นนะ แกงน้อยๆก็ได้นี่หอมหอมหอมเนาะ ครับเดี๋ยวลาไปคลิปนี้ลาประมาณนี้ครับทุกคน